ท่านผู้ชมเจ้าขาจะเห็นว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเยาวชนประชาชนทั่วไป ในจังหวัดปทุมธานีมาทำสิ่งดีๆในการออกกำลังกายว่าทุกฝ่ายนั้นมีความร่วมไม้ร่วมมือ
เราเริ่มสตาร์ทอัพครับวันนี้เป็น เป็นวันแรกที่เปิดใช้สนามนี้ นะครับเป็นวันแรกเลยครับ
เด็กๆไม่ว่าจะเป็นเยาวชนและนี่การประชาชนมาใช้ที่นี่ได้
ใช้ที่นี่ได้ครับ
เพราะว่าเป็นเงินภาษีของ
ประชาชนทั้งหมดครับ
นี่ประธานในพิธีของเรานะคะท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีวันนี้ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานแล้วก็จัดงานเรื่องราวของการกีฬา การแข่งขันกีฬานะคะเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปวันนี้ขอบพระคุณท่านนายกอูนะคะวันนี้ท่านน่ารักมากเจ้าของสถานที่
เราเฉพาะสถานที่แห่งนี้เนี่ย มันทิ้งร้างมานาน นะครับซึ่งน่าเสียดายต้องขอบคุณท่านนายกธวัชชัย นะที่ถึงมีงบประมาณไม่เท่าไหร่นะฮะแต่เขาสามารถที่จะพัฒนาค่อยๆทำมา จนบัดนี้เป็นสนามที่ค่อนข้างเกือบจะสมบูรณ์ นะก็จะพยายามที่จะผลักดันงบประมาณลงมานะให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายสถานที่แข่งขันของของคนปทุมธานี
พวกเรารักกีฬาเย้
จริงๆแล้วเจ้าภาพหลักคือองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปทุมธานีโดยการนำของ พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างหรือพี่แจ๊ดนะครับได้จัดการแข่งขันกีฬาเด็กและเยาวชน แล้วก็มาใช้สนามกีฬาเทศบาลเมืองบางกะดีแห่งนี้ งานหลักก็คือฟุตบอลอัฒจันทร์ที่สามารถบรรจุคนได้ทั้งหมด สามพัน คนด้านหลังเนี่ยฮะ นะครับก็ใช้งานแรก หรือจะเป็นการจัดเลี้ยงนักกีฬาอะไรทั้งหมดเนี่ยสามารถบรรจุคนได้ถึง สองพัน คน
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยสนามแห่งนี้มันจะกลายเป็นปอดของทั้งคนในบางกะดีและคนในปทุมธานีนะครับเพราะว่าเราจะสร้างที่เนี่ยเป็นสวนสาธารณะมีต้นไม้ปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งหมดเลยแล้วมีสนามวิ่งรอบทั้งหมดเลยครับ
เป็นสนามที่มีมาตรฐานนะครับเป็นสนามประจำจังหวัดแล้วก็ครั้งแรกนะครับสตาร์ทอัพที่นี่นะครับเราจะทำให้ยิ่งใหญ่ที่นี่ต้องขอบคุณนะครับท่านนายกนะครับแล้วส่วนต่างๆนะครับท้องถิ่นต่างๆเช่นกันก็ฝากไว้ด้วยทั้งจังหวัดปทุมธานีครับเรื่องที่สำคัญคือสุขภาพร่างกายต้องฝากไว้ด้วยครับผม
วันนี้รายการเลขาพาเที่ยวจะพามาที่ธัญบุรีมินิซูค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ คนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องเจ้าทรัพย์ค่ะ
คนนี้นะคะ
เจ้าสิน
เจ้าสัวครับ
อ่า แล้วนี้ค่ะเจ้าแม่ค่ะพาเที่ยวในวันนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้เลขาพาเที่ยวมาอยู่ที่มินิซู ที่อำเภอธัญบุรีคลองหกแห่งนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมนะคะแล้วก็มีท่านคือ
หัวหน้าฝ่ายท่องเที่ยวค่ะ
หัวหน้าฝ่ายท่องเที่ยว
ตั้งแต่ที่มีโครงการที่ย้ายสวนสัตว์ดุสิตออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโครงการจัดตั้งเป็นสวนสัตว์แห่งใหม่นะครับก็จริงๆแล้วตามกำหนดเนี่ยน่าจะเสร็จประมาณปี เจ็ดสิบ นะครับแต่ว่าเนื่องจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรเนี่ยท่านบอกว่ามันน่าจะได้การ ให้มีให้มีกิจกรรมก่อนให้มีคนคนได้รู้จักได้เริ่มเข้ามาแล้วก็ทางหนึ่งก็คือเพื่อที่จะดึงดูดให้มีการท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานีครับท่านก็เลยบอกว่ามันน่าจะลองเปิดส่วนที่สามารถที่เปิดได้ก่อน
ขยับขยายให้ดูก่อนเป็นการสตาร์ทอัพก่อน
ครับครับทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดก็ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับตอนนี้จะทำงานคู่กันในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานีนะครับก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยท่านมองมองเห็นความสำคัญของตรงนี้นะครับ
เออผมสงสัยอยู่ว่ามันคือหนูหรือว่าหมูอะคะ
จุดเริ่มต้นเล็กๆนะคะในเรื่องของการส่งเสริมท่องเที่ยวนะคะเป็นมินิซู
ธัญบุรีมินิซูค่ะ
ก็อยากเชิญชวนให้คนเนี่ยได้เข้ามาเที่ยวจังหวัดปทุมธานีครับเราเรามีความหลากหลายของของเรื่องของการท่องเที่ยวมากครับ
อีกหน่อยเราจะเห็นว่าสวนสัตว์ที่เราย้ายมาจากเขาดินวนาจะมาอยู่ที่นี่ใหญ่โต
อันนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ทั้งหมดในบริเวณของที่จะสร้างสวนสัตว์เนี่ยใช้พื้นที่ประมาณสามร้อยไร่นะคะแต่ว่าเบื้องต้นสำหรับการทำมินิซูเนี่ยใช้พื้นที่แค่สี่ไร่เพื่อเป็นการ จำลองนะคะจำลองสวนสัตว์ขนาดย่อมนะคะเพื่อให้ดึงดูดประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวก่อน เพื่อรอระยะเวลาการสร้างจริงของที่นี่อะค่ะ
ครับในเรื่องของการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐด้วยกันนะครับเราจะทำทุกๆอย่างนะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับในจังหวัดปทุมธานีให้ได้มากที่สุด
มินิซูคลองหกธัญบุรีเย้